โอเค สวัสดีในยุคของโควิด -19 นะครับว่า เราก็ไม่นึกว่าจะมาอยู่ในยุคที่เชื้อโรคเองค่อนข้างจะแพร่ระบาดไปยังทั่วโลกนะครับ โอเคครับ เมื่อ สถานการณ์มันเกิดขึ้นนะครับ ทางเองนโยบายก็จะมีเรื่องของการให้ทำงานหรือ work from home เองก็ดีใช่ไหมครับผมก็จะเป็นเรื่องของให้เราทำงานระยะไกล โดยทางผมเองนะครับก็จะมีนโยบายให้เริ่มได้รับนโยบายมาเนาะให้เกี่ยวกับการใช้สอนออนไลน์นะครับจะเป็นรูปแบบในการสอนออนไลน์ วันนี้ก็เลยจะมา present อีกโปรแกรมหนึ่งที่คาดว่าหลายคนน่าจะยังไม่ค่อยรู้จักกันนะครับ ก็คือโปรแกรมของ Tencent Meeting นะครับผม นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาสาธิตกันนะครับในรูปแบบนี้คือเราจะค่อนข้างอัดวิดีโอสดเนาะก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างก็ขออภัยนะครับ เรามาเริ่มก่อนเลยละกันนะครับลำดับแรกเราไปที่ Google กันแล้วเนาะแล้วก็มาพิมพ์คำว่า Tencent Meeting นะครับผม Tencent Meeting ครับ แล้วก็เข้าไปที่หน้าตัวนี้เลยครับ Tencent Meeting ตัวนี้ครับ โดยตัว Tencent Meeting เองนะครับ ก็จะมีข้อดีหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่ทาง หลาย ๆ โปรแกรมเองจะไม่มีนะครับผมอย่างโดยรูปแบบของโปรแกรมนี้นะครับ จะมีหน้าตาเนี่ยคล้ายๆ Zoom เลยนะครับ จะมีหน้าตาเนี่ยค่อนข้างคล้าย Zoom เลยนะครับ แต่ฟังก์ชันอะไรต่างๆอาจจะยังไม่เท่ากับ Zoom นะครับ แต่ก็ สำหรับผมแล้วเนี่ยคาดมันก็เพียงพอต่อการที่จะใช้ในการสอนรูปแบบออนไลน์ได้เหมือนกันนะครับ โดยข้อดีของโปรแกรมนี้นะครับ คือสามารถรองรับได้ถึง 300 คนนะครับ ในการวิดีโอคอลนั้นได้ถึง 300 คนนะครับ แล้วก็ ตัวของโปรแกรมเนี่ยณเวลานี้นะครับ ณ เวลานี้เนี่ยสามารถใช้ได้ ในการประชุมต่อครั้งเนี่ย ที่ 9,999 นาทีต่อการประชุมนะครับ หมายความว่าเรากดคอปุ๊บ กดประชุมปุ๊บ สามารถใช้ได้เลย 9,999 นาทีนะครับพอกดวางปุ๊บเราก็เริ่มใหม่ก็ได้ 9,999 นาทีครับก็ถือว่าน่าจะเพียงพอแหละเนาะน่าจะเพียงพอในการใช้นะครับหลังจากที่เราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้ามาสู่ที่หน้าตาคำว่า Download Now นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้นะครับ ค่อนข้างรองรับหลายปฏิบัติการนะครับจะไม่ว่าจะเป็น Mac OS นะครับ เป็น Windows iOS แล้วก็ Android นะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการใช้เนี่ย สองระบบปฏิบัติการก็คือ Windows แล้วก็ iOS ก็คือจะใช้ iPad ในการนำเสนอในการสอนนั่นเองนะครับ เริ่มกันที่ Windows กันก่อนนะครับก็กดดาวน์โหลดกันตามปกติไปเลยครับ นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปปุ๊บ ซึ่งหลังจากที่เรากดดาวน์โหลดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมหน้าตาของโปรแกรมนะครับ ก็ในการใช้นั้น จะเป็นหน้าตาดังนี้นะครับ ครู่นะครับ โอเค นะครับ ก็จะเริ่มที่ โอเคครับ หน้าตานะครับก็จะเป็นรูปแบบของโปรแกรมคือโปรแกรมนี้นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดหลังจากเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเรากดคลิก ติดตั้งตามปกติเลยนะครับซึ่งโปรแกรมนี้เนี่ยจะรองรับแค่ภาษาอังกฤษและภาษาจีน นะครับแต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าน่าจะไม่ยากเพียงใดนะครับก็กด agree กด next ตามที่เราใช้ตามปกตินะครับ โอเคครับหลังจากที่เรากด install ปุ๊บเราก็กด run ตามปกติไปได้เลยนะครับ ซึ่งหน้าตาโปรแกรมนะครับหรือรูปแบบของไอคอนนะครับจะเป็นรูปแบบของคำว่า Tencent Meeting คือตัวนี้นะครับตัวนี้ นะครับหลังจากที่เรากดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กด sign up ตามปกตินะครับเพราะว่าเราเองก็ยังไม่มีตัว account ของเขาอยู่เนาะโอเคครับเรากด sign up ไปปุ๊บ แล้วเราก็ ด้านขวาล่างนะครับด้านขวาล่างนะครับจะมีคำว่า sign up นะครับด้านขวา sign up นะครับแล้วก็กดทำการกดคลิกเข้าไปปุ๊บ แล้วเราก็ทำการลงทะเบียนซึ่งการลงทะเบียนในครั้งนี้นะครับจะต้องใช้มือถือหรือเบอร์โทรศัพท์ของเรานั่นเองนะครับ เราก็กดคลิกนะครับแล้วเราก็หาคำว่า Thailand นะฮะคำว่า Thailand นะครับแล้วเราก็พิมพ์เบอร์ตามปกติโดยที่เรา ใช้ คำว่า ปกติแล้วถ้าเรา กดโทรปกติเราจะใช้คำว่า0 8อะไรแล้วก็เบอร์ตามปกติใช่ไหมครับทีนี้เราไม่ต้องครับแล้วก็ใช้คำว่า ตัดศูนย์ออกแล้วก็จะเป็นคำว่า8เริ่มต้นเลยครับแล้วก็หรือ09หรือแล้วแต่เบอร์ของเราที่เราใช้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ว่ากันไปนะครับเสร็จแล้วนะครับ สมมติเป็นเบอร์นี้แล้วกันเนาะสมมติเบอร์นี้นะครับ4นะครับแล้วก็กด send นะครับหลังจากที่เรากด send ปุ๊บเราจะได้ verify code นะครับหรือ verification code นะครับตัวนี้เนี่ยได้มาเราก็ได้โค้ดจากตรงนี้ที่เป็น SMS นะครับมาใส่ที่ตรงนี้นะครับก็คือใส่โค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตั้งชื่อนะครับตามปกติของเราเลยนะครับแล้วก็ password นะครับ2อัน เนาะ2อันนะครับ แล้วก็กด I have read and agree นะครับตรงนี้ติ๊ก2อันนี้แล้วก็กด sign up ตามปกติเลย นะครับ โอเคพอเสร็จปุ๊บตรงนี้เราก็จะทำการสมัครกันเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะกลับมากันที่ตัวโปรแกรมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในที่นี้นะครับเราจะใช้ เบอร์ในการล็อกอินนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมทำการล็อกอินเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับจะทำการเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วเราก็จะทำการล็อกอินกันเข้าไปเลยนะครับก็คือใส่เบอร์นะครับโดยตัดศูนย์ออกนะครับเราใส่รหัสเข้าไปแล้วกดล็อกอินครับ โอเคครับผมนี่คือหน้าตาของโปรแกรมนะครับ ที่ จะสังเกตแล้วว่า ไม่ เป็นค่อนข้างโล่งนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะมีให้ใช้รูปแบบลูกเล่นเนี่ยมีนิดหน่อย นะครับโอ้ เริ่มแรกนะครับผมอันนี้หน้าตาของมันก็คือการกดจอยเรามาดูกันก่อนนะครับไอคอนกดจอยก็คือเราจะได้รหัส ID ที่เราจะต้องกดเข้ามาซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะบอกกันอีกทีนึงนะครับ โอเค กดออกก่อน นะครับ สำหรับอาจารย์เนี่ยพวกเรานะครับง่ายๆเลยครับเพียงแค่ถ้าเรามีกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับเรามีกล้องเรามีสื่อการสอนที่พร้อมจะใช้เรียบร้อยแล้วเราก็กด start ได้เลย นะครับ หลังจากกด start ปุ๊บ เราจะทำการ connecting นะครับผมเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยคือผมได้ใช้ ตัวของ วิดีโออยู่นะครับ ก็เลยอาจจะใช้ไม่ได้สิ่งที่เราจะได้มาครับก็คือจะเป็นตัว meeting ID นะครับ meeting ตัวนี้นะครับ3หลักนะครับก็คือจะหมด9ตัวนะครับก็จะใช้อันนี้เนี่ยในการบอกกับทางนักศึกษาหรือบอกกับทาง คนที่เราต้องการจะให้เข้ามาร่วมในการวิดีโอคอลครั้งนี้นะครับ โอเคครับ ไอคอนนั้นก็คือไม่มีอะไรเลยนะครับไอคอนแรกก็จะเป็นเรื่องของไอคอน mute นะครับ ก็คือเราจะทำการตัดเสียง หรือเราจะการเพิ่มเสียงก็ขึ้นอยู่กับที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้วิดีโอ อันไหนหรือเราจะใช้เสียงจากช่องทางใดได้เหมือนกัน นะครับ อันที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของการใช้ Start Video นะครับก็คือจะใช้ วิดีโอของเราเนี่ยแหละครับในการ พูดคุยนะครับให้เห็นหน้านั่นเองนะครับอันที่3ต่อมานะครับซึ่งน่าจะเป็นไฮไลท์หรือสิ่งที่พวกเราต้องการการใช้กันนะครับก็คือการใช้ Share Screen นะครับสำหรับในเรื่องของ Windows นะครับเราจะใช้ Share Screen นะครับหน้าตาของมันค่อนข้างจะง่ายนะครับหลังจากที่เรากดมาแล้วเราสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการจะ share screen อะไรเป็นพิเศษ นะครับอย่างในยกตัวอย่างนี้นะครับผมจะ share screen ที่ PowerPoint ในการสอนผมก็สามารถคลิกที่ PowerPoint ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับนั่นหมายความว่าพอเรากดไปปุ๊บตรงนี้จะทำการ share screen ของทาง PowerPoint ให้ทางนักศึกษาเห็นอย่างเดียวเท่านั้นนะครับอันนี้คือข้อดีก็คือสามารถแยกโปรแกรมในการ share screen หรือในการแยกสอนในการนั้นได้นะครับว่าเราต้องการอะไรหรือถ้าเราต้องการจะแชร์ใหม่สมมติเรา จะยกตัวอย่าง นะครับเราจะยกตัวอย่าง หน้าเว็บไซต์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับหลังจากที่เราเข้าเว็บอะไรเรียบร้อยไปแล้วเราก็สามารถเข้าคลิกที่หน้าเว็บไซต์ที่เราต้องการได้แล้วก็กดแชร์ นะครับมันก็จะทำการเข้าหน้านั้นแล้วทำการแชร์ให้กับทางผู้ร่วมเข้าวิดีโอคอลของเรานั้นได้รับทราบและเราได้เห็นกัน นะครับผม โอเคครับ อันนี้คืออีกรูปแบบหนึ่งสมมติว่าเราจะแค่ pause โอเคเราต้องการจะเบรกหรือเราจะต้องการ ขอหยุดในการนำเสนอสักครู่หนึ่งเราสามารถกด pause share ตรงนี้ได้นะครับ โอเคนะครับก็จะเป็นรูปแบบของ pattern ที่ยกตัวอย่างให้เราเห็นกันนะครับ ในที่นี้นะครับในที่นี้เนี่ยทางโปรแกรมเองนะครับสามารถส่งไฟล์ได้นะครับแล้วก็ทำการกดส่งไฟล์ปุ๊บแล้วก็ทำการเลือกไฟล์ที่เราต้องการจะทำการแชร์ไฟล์นะครับเลือกลงไป ครับ รอสักครู่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย จะต้องใช้คือจะเป็นเรื่องของใช้ Google ของขออภัยครับก็จะเป็นของทางแอปพลิเคชันของทางเขานะครับแต่ ผมในมุมมองผมเนี่ยตรงนี้เนี่ย แนะนำว่าให้ใช้ร่วมกับทาง Google Classroom ในการแชร์ไฟล์อะไรซึ่งจะดีกว่า นะครับผม มานะครับต่อมาจะเป็นเรื่องของการทางแชทนะครับแล้วก็สามารถพิมพ์ข้อความได้นะครับโดยใช้อาจจะเป็นภาษาไทยก็ได้ นะครับแล้วก็กดส่งไป ยังรองรับภาษาไทยอยู่นะครับ ส่วน อีกรูปแบบหนึ่งของโปรแกรมนะครับเราก็จะให้ดูว่านอกจากที่มีหน้าตานี้แล้วเราก็จะมีเรื่องของ ตัว attention นะครับหรือผู้เข้าร่วมนะครับตรงนี้เราสามารถสั่งให้สามารถ mute all ก็คือ สั่งปิดไมค์ทุกคนยกเว้นเราได้นะครับหรือจะ unmute all ก็คือให้ทุกคนสามารถใช้เสียงได้ นะครับ ส่วน รูปแบบเพิ่มเติมนะครับก็คืออันแรกนะครับก็คือจะสามารถคือ mute กับคนที่ เข้ามานะครับหรือจะแจ้งเตือนว่าเวลามีคนเข้ามาเข้าร่วมประชุมกับเรานะครับหรือจะ lock meeting ก็คือไม่สามารถให้คนอื่นเข้าร่วมอีกได้แล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อดีในกรณีที่เราต้องการจะเป็นประชุมส่วนตัวนะครับประชุมส่วนตัวนะครับผมโอเค ทีนี้ ผม จะนำอีก account หนึ่งเพื่อทำการเข้า ร่วมในการประชุมหรือทำการ รูปแบบในการเรียนออนไลน์ในครั้งนี้นะครับ สักครู่นะครับ โดยครั้งนี้นะครับผมจะใช้ iPad ในการเข้าร่วมเนาะ สักครู่นะครับ มานะครับ รอสักครู่นะครับตอนนี้ผมกำลังจะทำการเข้าส่วนของ iPad นะครับซึ่ง iPad เองเราสามารถไปโหลดได้ที่ตรงของ App Store หรือ Apple Store ได้เลยนะครับเพื่อทำการเข้า ดาวน์โหลด นะครับ สักครู่นะครับ โอเคครับผมจะทำการกดจอยเนาะ ก็ อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือเราวิธีการใช้ก็คือเรากดจอยนะครับแล้วก็เราก็ใช้คีย์ที่เราได้รับจากทางหน้าเว็บไซต์นะครับ ผมก็จะกดจอยครับ meeting เข้าไปครับ จะสังเกตว่าผมหลังจากที่กดจอยเข้าไปเนาะ ก็ จะเห็นว่า จะมี2 account แล้วนะครับจะมี2 account แล้วนะครับผมทีนี้เนี่ยเราสามารถให้ทางนักศึกษาหรือผู้เข้าร่วมเนี่ยสามารถ share screen ของทางเราได้เนาะ นะครับก็ อย่างสมมุติว่าเราต้องการจะให้เขา mute เสียง เราบังคับ mute เสียงเราก็กดจากทางตรงนี้แหละครับ ได้นะครับ หรือ เราสามารถจะให้เขาเนี่ย เป็นผู้เข้าร่วม host คือสามารถสั่งให้ คนนี้เนี่ย สามารถใช้ในการสิทธิ์คล้ายๆกับแอดมินได้เลย นะครับอ่ะมานะครับต่อมานะครับอันนี้สมมุติว่าผมจะให้ทาง คนที่เข้าร่วมวิดีโอคอลนะครับให้ทำการแชร์หน้าตาของตัวเองนะครับก็กดให้เขาแชร์ปุ๊บก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ นะครับ ก็อันนี้เป็นต้นนะครับในการแชร์วิดีโอนะครับว่าเราสามารถใช้ในการเข้าร่วมได้นะครับ ทีนี้ นะครับทีนี้เนี่ย ตัวของ Tencent เองมีข้อดีของทางในการแชร์ของหน้าตาของสกรีนของ iPad ได้นะครับโดยวิธีการก็คือเรากดที่ กด share screen นะครับแล้วทางแอปนะครับจะทำการถามว่าจะทำการ broadcast ไหมนะครับแล้วทำการ start ที่ broadcast ได้เลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ โอเคครับผมก็จะสังเกตว่าเราสามารถใช้ตรงนี้เนี่ยในการ สอนออนไลน์นะครับโดยการใช้ iPad เนี่ยในการเข้าร่วมได้ด้วย โอเคนี่คือจะหน้าจอนะครับเราก็สามารถใช้ในการ PowerPoint นะครับในการทดสอบเสนอนะครับว่าเราจะเสนออะไรเสนอ ในการสอนนะครับแล้วเราก็สามารถใช้ Apple Pencil นะครับในการมาร์คของแต่ละจุดได้ครับ ตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเราจะต้องการทำการ วงกลมตรงนี้เป็นต้นนะครับหรือเราจะทำการ ให้โน้ตตรงนี้ นะครับเนี่ยทดสอบนะครับ ได้นะครับในหน้าจอซึ่งตรงนี้เนี่ยทางผู้ที่เข้าร่วมเนี่ยจะเห็นที่เราเขียนณเวลานั้นได้เลย นะครับผม นี่ก็คือข้อดีของตัวโปรแกรมของ Tencent Meeting ที่โปรแกรมเองนะครับสามารถรองรับใช้กับทาง iOS หรือ iPad เนี่ยได้อย่างไม่มีปัญหาเลยนะครับ จากที่ทดสอบมานะครับยังไม่มีการเกิดบั๊กหรือเกิด crash ระหว่างการใช้สอนได้เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับถือว่าเป็นข้อดีของโปรแกรมเขานะครับ โอเคครับผมเราก็สามารถเปลี่ยน ไปใช้ตัวอื่นในการเสนอได้อย่างเช่นอันนี้คือผมจะใช้ Good Note นะครับในการ short note หรืออะไรต่างๆให้กับทางนักศึกษาได้รับทราบเห็นกันก็จะสังเกตได้ว่าสามารถใช้ได้อย่างไม่มีปัญหาอะไร นะครับผม นี่คือโปรแกรมข้อดีของ ตัว Tencent Meeting นะครับที่สามารถ share screen ของผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยให้เห็นได้ นะครับ โอเค นะครับส่วนโปรแกรมนะครับของทาง iOS เนี่ยเราสามารถเข้าไปโหลดได้ที่ทาง App Store อย่างที่ผมบอกเนาะแล้วก็ให้เข้าพิมพ์คำว่า Tencent Meeting อย่างนี้นะครับแล้วเราทำการกด ดาวน์โหลดได้ตามปกติซึ่งหน้าตาของโปรแกรมนะครับจะมี หน้าตาที่คล้ายคลึงกับ ทางบน PC เลย นะครับจะคล้ายคลึงกับทาง PC เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถร่วมใช้กันได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม โอเคครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบว่าจะให้ตัวโปรแกรม Tencent Meeting นะครับใน iPad เนี่ยเป็น host นะครับในเริ่มสตาร์ทและ ทางเรานั้นจะเริ่มใช้ยังไงนะครับ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวทางนี้ต่อไปนี้ผมจะทำการ ใช้ โปรแกรมของ Tencent Meeting ในการเข้ากดจอยนะครับนี่คือรูปแบบของมันเนาะ ลำดับก่อนอื่นนะครับถ้าเราก็จะกดวางนะครับเราสามารถกด end meeting ตรงนี้ได้เลยหรือเราจะกด leave meeting ซึ่งก็คือปิดโปรแกรมนั่นเองในทางที่นี้ผมจะทำการ end meeting นะครับเพื่อกลับไปที่หน้าจอหลักของโปรแกรมก่อนละกันนะครับผม โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการให้ตัวทาง ตัว iPad ของผมนะครับจะเป็นตัวเริ่มของการเปิดประชุมก่อนกันนะครับพอกด start ปุ๊บผมจะได้โค้ดมา อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือให้ทำการเข้าที่จอยนะครับ แล้วผมก็ทำการพิมพ์นะครับ พิมพ์เลขที่เราได้จาก หน้าจอนะครับของ iPad นั่นเอง นะ แล้วก็กด หลังจากที่เราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด Join Meeting นะครับ เรียบร้อยครับนี่ก็คือวิธีของการ เข้าร่วม นะครับ หวังว่า น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับในการใช้ Tencent Meeting นะครับผมในการใช้ของการสื่อของสอนออนไลน์ นะครับควบคู่กับอาจจะใช้ควบคู่กับทาง Google Classroom หรืออาจจะใช้ควบคู่กับตัวแอปพลิเคชันอื่น นะครับที่เราสามารถใช้ได้ นะครับ โอเคถ้าสงสัยตรงไหนหรือผิดพลาด สงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามมาได้นะครับแล้วก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะโดยในทางที่นี้นะครับผมก็ใช้ Google Meet นะครับในการ อัด วิดีโอนะครับในการอัดวิดีโอนะครับแล้วก็อัดรูปแบบของการสอนย้อนหลัง มานะครับก็ไงก็ขอบคุณทั้งสองโปรแกรมนี้แล้วก็ขอบคุณที่ รับฟังในการดูคลิปวิดีโอครับขอบคุณครับ